นำผ้าห่ม นะพระพุทธปรินิพพานเดินเวียนประทักษิณด้านบน3รอบ เราก็นะแผ่ขยายผ้าห่มเตรียมห่มองค์สมเด็จพ่อของเรา สมเด็จพ่อของเรานั้นที่ว่าเป็นสมเด็จพ่อก็คือพ่อแห่งวิวัตะนะพ่อแห่งการไม่เวียนว่ายตายเกิด พระองค์สอนให้เราไม่เวียนว่ายตายเกิด ส่วนพ่อบังเกิดเกล้านั้นเป็นพ่อวิวัตะนะพ่อแห่งการเวียนว่ายตายเกิด เพราะฉะนั้น เราก็มีพ่อนะองค์เดียวกันมีเป็นพ่อวิวัตะนะไม่เวียนว่ายตายเกิด พระองค์สอนเราไว้อย่างนี้ เราเกิดโดยพระโอษฐ์ของพระพุทธองค์ บัดนี้เราจะได้นะกล่าวคำบูชาเป็นพุทธบูชาเวียนประทักษิณ3รอบณมหาปรินิพพานสถูปปรินิพพานแห่งนี้ขอเชิญท่านก็ได้เดินขึ้นมา
ดูขั้นบันไดด้วยนะครับดูขั้นบันไดด้วย นักสีบนขวา
ตามมากันเลย จะนำกล่าวคำ เป็นปฏิบัติบูชา ภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม เทียติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติวมโน พุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
สังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมาแต่องค์สมเด็จพระกวันเห็นแจ้งจตุสัจเทศบาล รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัยโดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส